ลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามัน
ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณ
โอ้โห สำหรับหัวหน้านะปรึกษาผมได้ทุกเรื่องเลยรู้ป่ะโดยเฉพาะเรื่องหัวใจนะปรึกษาผมได้เลยหัวหน้ามีใครในหัวใจหรือยังอยากให้ผมเข้าไปยืนในหัวใจหัวหน้าไหมอ่ะผมอยากฮะ
นี่คุณ เป็นการเป็นงานหน่อยได้ไหม ฉันซีเรียส
โอเคครับหัวหน้าเป็นการเป็นงานครับได้ครับมา
เมื่อวานเนี้ย
อืม
ฉันได้ศึกษานะ ว่าทีมเราเนี่ยใครมีความถนัดทางด้านไหนและฉันก็ได้จดไว้หมดละ
อืม
ใครมีความเร็วความคล่องตัวในการเลี้ยงบอลมากที่สุด เมื่อก่อนเนี้ย โค้ชชัยเนี่ย ให้เอ็กเป็นศูนย์หน้าเป้าเพียงคนเดียว แต่ตอนเนี้ย ฉันจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ จากศูนย์หน้าเดียว เป็นหน้าคู่
อ๋อจะได้ช่วยกันสลับวิ่งขึ้นลง แล้วก็เกมรุกจะได้หลากหลายมากขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มจังหวะการทำประตูได้มากขึ้นใช่ไหมครับคุณ
ใช่
เออผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าอยู่คนเดียวมันเหงาเหงาสู้อยู่กันเป็นคู่ดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เหงาเนาะคุณเนาะคุณก็อยู่คู่ผมแบบนี้ไงนะ โอ้ย ผมล้อเล่นนะคุณแหม แล้วคุณจะดันใครขึ้นมาเป็นกองหน้าคู่กับเจ้าเอ็กซ์มันนะ
เอาล่ะทุกคน โค้ชมีเรื่องอยากจะบอก การแข่งขันฟุตบอลที่ใกล้จะมาถึง โค้ชจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนิดหน่อย จากเมื่อก่อนเนี้ย เรามี X เป็นศูนย์หน้าเป้าเพียงคนเดียว แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยน จากศูนย์หน้าเดียว เป็นหน้าคู่ เพื่อเราจะได้ช่วยกันทำประตูได้
ศูนย์หน้าคนใหม่คือใครครับโค้ช
ศูนย์หน้าคนใหม่ในทีมของเราก็คือ คนที่วิ่งแล้วก็ไปกับบอลได้รวดเร็วที่สุดในทีมของเรา
คนคนนั้นก็คือ เผา
ฮะ ผมเหรอครับโค้ช
ใช่เธอแหละ
ไอเตี้ยเนี่ยเหรอโค้ช
เอานะ พวกเราทุกคนต้องช่วยกันทำประตู เอามาทุกคน เดี๋ยวโค้ชจะพาไปซ้อมเทคนิค มาตามโค้ชมา
มาต่อครับพวกเรา มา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 เร็วเร็วเร็ว
ไม่ส่งบอลภาษาอะไรวะ หลายรอบแล้วนะเว้ย
ฝีมือแค่นี้เหรอวะ จะมาเล่นศูนย์หน้าคู่กับข้า อ่อนว่ะเฮ้ยพวกเราเล่นต่อดีกว่าวะ
เฮ้ย กระเป๋าข้าไปไหนวะ ก็วางไว้ตรงนี้นะ เฮ้ย ไข่แกล้งวะ อยู่ข้างบนได้ไงวะ รู้อยู่ว่าหยิบไม่ถึง โอ๊ย
ไอ้เตี้ย เดียบง่ะ นี่เองคิดจะตีเสมอคิดจะมาเล่นศูนย์หน้าคู่กับข้าจริงเหรอวะ ข้าว่า เองถอนตัวดีกว่าวะ ศูนย์หน้ายุคนี้ เขาต้องดูดี มีสกุล ส่วนเองอะนะ ตัวก็เตี้ย หน้าก็อัปลักษณ์ยังกับเผ่าบิ๊กมี่ เขาว่า เองไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้หรอกวะ เจียมตัวซะบ้างนะไอ้เผา
เอ็ก เอ็งว่าอะไรเพื่อนข้าวะ
หรือไม่จริง ข้าว่ามันเตี้ย
ก็จริงของไอ้เอ็กมันนะเว้ย ข้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้หรอกว่ะ ไอ้เผา
อ้าว เผา ทำไมมานั่งทำหน้าเศร้าอยู่คนเดียวตรงเนี้ย
คือโค้ชครับ เรื่องตำแหน่งศูนย์หน้าครับ ผมว่า ผมไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ครับโค้ช ผมขอสละสิทธิ์ในการเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าได้ไหมครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ โค้ชอยากรู้เหตุผลว่าทำไมอ่ะ
คือ ผมตัวก็เตี้ย ดำก็ดำ แถมยังอัปลักษณ์อีกครับโค้ช ผมว่าผมไม่เหมาะหรอกครับกับตำแหน่งนี้
เผาของแบบนี้มันอยู่ที่ฝีเท้า เธอเชื่อมั่นในตัวโค้ชไหม
เชื่อสิครับโค้ช
ถ้าเชื่อ ก็ต้องไว้ใจโค้ช ในการวางเกมในการวางตำแหน่งของโค้ช โค้ชมั่นใจว่าเธอทำได้ โค้ชเลือกไม่ผิดคน โค้ชเห็นความสามารถพิเศษในตัวของเธอนะเผา เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยซิว่าเธอต้องทำได้
เหรอครับโค้ช
ทุน เซต เน็ต พี่กบ ยืน หก ยืน เป็นไง
ไม้จ๋า ไม้รู้เปล่า ว่าวันเนี้ยเป็นวันพิเศษนะไม้ คือ เรามีของสิ่งหนึ่งให้ไม้อ่ะ เราอยากจะบอกไม้ว่า เรา ชอบไม้นะ ชอบไม้ตั้งแต่แรกเห็นแล้วอ่ะ จริงๆนะไม้ ไม้รู้เปล่าว่าเราเลือกสองสิ่งเนี้ย ให้ไม้เป็นพิเศษเลยนะ คือกว่าจะได้ของสิ่งเนี้ยมา นานมากเลยนะไมค์ เราเดินหาตั้งนานอ่ะไม่รู้ว่าไมค์จะถูกใจหรือเปล่าอ่ะ คือเราอยากให้ไมค์อ่ะ เก็บของสิ่งนี้ไว้นะ มันจะได้แทนหัวใจเราไง งั้นเราไปก่อนนะไมค์ ไมค์ เก็บของสิ่งนี้ไว้ดีๆนะ เพราะว่าหัวใจเราอะ มีดวงเดียว อะไรนะ
หญิง เห็นแพนปะ
มาหาแพนเหรอ
ใช่
อยู่ห้องน้ำอ่ะทางนู้นอ่ะ
อ๋อ ฟิตอันเนี้ยช่วงเนี้ย
นิดนึงอ่ะ นี่ไงมาพอดีเลย
อ้าว
อ้าวต้น มาหาเราถึงนี่มีธุระอะไรเปล่า
ซ้อมเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ยังหรอกเดี๋ยวว่าจะต่ออีกหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเราจะมาขอบใจนายเว้ย ที่อุตส่าห์ซื้อถุงมือให้เราเราชอบมากเลยนะ
ไม่เป็นไร แต่ว่า เรา ไม่ได้อุตส่าห์หรอกนะคือว่า เราตั้งใจซื้อให้นายจริงๆอะ
อืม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 อันแน่ นี่คิดจะจีบน้องสาวเราทำคะแนนเข้าทางพี่ชายดิไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ยเฮ้ย ยังไงซ่านะ เราก็รับนายเป็นน้องเขยอยู่แล้วโอเคป่ะ
ขอบใจ
โอเค ขอบใจอีกรอบนะเว้ย ไม่กลัวละซ้อมต่อเหอะ ไปได้หญิง
เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรัก
ไม่ ไอ้ คือ วันเนี้ย มันเป็นวันพิเศษนะ แล้วเราอ่ะมีของชิ้นหนึ่งอ่ะจะให้ไอซ์ด้วยนะ แต่ว่าก่อนที่จะให้ของอ่ะ เรา มีอะไรจะบอกไอซ์อ่ะ
อ่าว่ามา
เรา ชอบไอซ์มากๆเลยนะ ชอบตั้งแต่ แรกเห็นแล้วอ่ะ ไม่ได้ ของชิ้นเนี้ย เราซื้อให้ไอซ์เป็นพิเศษเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอซ์จะชอบหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่า กว่าจะซื้อของนี้มาได้อ่ะเราเดินหาตั้งนานเลยนะ เราอ่ะ อยากจะให้ไอซ์เก็บไว้ แทนหัวใจเราไง
ขอบใจมากๆนะฟิล เธออะ น่ารักจริงๆเลย
เป็นไร งั้น เราไปก่อนนะ เขินอะ ไอ้เก็บไว้ดีๆนะไอ้ เพราะว่าหัวใจเราอะ มีแค่ดวงเดียว
ฉันมีเรื่องไม่สบายใจอะ ที่เห็นเผาเขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย
โอ้ยคุณ เรื่องแค่นี้เองเหรอ <laughs> เอางี้ เดี๋ยวผมจัดการเอง เรื่องเล็กๆเชื่อผมดิ
นี่คุณจะโทรหาใครอะ
รุ่นน้องผมเองใจเย็นๆผมช่วยได้นะโอเคปะ ฮัลโหล
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน